เฮ้ย มึงจะโยกแรงหนาวะนั่งให้ดีไม่เป็นเหรอน้ำหกใส่ตัวกูหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย มึงจะเรื่องเยอะอะไรวะ ถ้าที่มันแคบมากเนี่ย มึงก็ไปนั่งกินโต๊ะอื่นดิ ไปดิ คนจะกินข้าวดีๆเสียอารมณ์จริงๆ
ไอ้วะ อย่าไปสนใจพวกแม่งเลย กินข้าวเถอะ
ถ้าร้านมันเล็กมากเนี่ย ทำไมไม่ยกโต๊ะไปนั่งกินที่สวนสาธารณะเลยวะ ปัญญาอ่อน
แม็กที่มึงพูดก็ถูกว่ะ แต่อย่าไปสนใจพวกมันเลยสงสารพวกมัน มันยังไม่เลิกดูดนมแม่เลยมั้ง
ไอ้วะ
เฮ้ย ไอเด็กเสิร์ฟ อาหารจานเนี้ยของโต๊ะไหน
ของโต๊ะข้างๆนี้ค่ะ
เฮ้ยคุณทำแบบนี้แล้วเขาจะกินกันได้ยังไงคะ
เจ้าของเขายังไม่พูดสักคำเลย เธอจะเดือดร้อนทำไมฮะ
แต่คุณทำแบบนี้อาหารมันก็สกปรกหมดแล้วเขาจะกินกันได้ยังไงคะ
ถ้ามันสกปรกมากนักอะเธอก็กินเองสิ คงไม่คิดที่พวกพี่จ่ายเงินหรอกนะ
แต่จานนี้ลูกค้าเป็นคนทำสกปรกลูกค้าก็ต้องรับผิดชอบสิคะ
รับผิดชอบงั้นเหรอ ถ้าเธอกินอาหารหมดเนี่ย พี่จะใจดีจ่ายค่าอาหารทั้งร้านเลย แบบนี้ดีไหม
เฮ้ยมึงถ่ายอะไรวะ
เอ้ยคุณไป อย่านะ นี่คุณ พูดกันดีๆไม่ได้เหรอโทรศัพท์ฉันพังหมดเลยอะ
ใครมึงเสือกมาถ่ายพวกกูอ่ะ
เฮ้ย ทำแบบนั้นไม่เกินไปหน่อยเหรอ
แล้วมึงยุ่งอะไรด้วยวะ
ไอ้วะ อย่าไปยุ่งเลยตั้งเถอะ
กูนึกว่าจะแน่ ส่วนมึง กูบอกให้กินไง
ตั้งแต่กูเกิดมาจนถึงทุกวันเนี้ย กูเจอคนมาหลายประเภทมากเลย ทั้งคนที่ใช้อารมณ์กับสัตว์ คนที่ใช้อารมณ์กับคน แต่กูเพิ่งเคยเจอคนที่ใช้อารมณ์กับอาหารเนี่ยแหละ มึงรู้ไหม กว่าจะได้อาหารมาให้พวกมึงสองตัวกินเนี่ยมันเหนื่อยมากแค่ไหน เกษตรกรต้องเสียหยาดเหงื่อมากแค่ไหน กูถามมึงหน่อย ทำไมมึงไม่รู้จักคุณค่าของอาหารเลยวะ หรือว่าที่บ้านไม่มีใครสั่งสอน
เฮ้ย มึงคิดว่ามึงเป็นใครวะ ถึงได้มาสั่งสอนกูเนี่ยฮะ ไอ้ลูกหมาสองตัว มากันแค่สองตัวเนี่ย มึงจะซ่าให้มันมากนะ
ขอโทษเธอ แล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายให้เธอซะ แล้วก็ขอโทษอาหารที่อยู่บนพื้นด้วย
มึงแน่จริงอ่ะ มึงพูดอีกทีดิ
กูบอกให้มึงขอโทษ
นี่มึงจะมากเกินไปแล้วนะ
ธันวาอย่ามีเรื่องกันเลยค่ะเรากลับบ้านกันเถอะ
ไม่เก่งหรอ คนอย่างพวกมึงสองตัวเนี่ย กูเคยเจอมาเยอะแล้ว โอเค ถ้างั้นวันนี้กูจะไม่ถือสาแล้วก็ไม่เอาเรื่องพวกมึงสองตัวก็แล้วกัน แต่พวกมึงต้องกินอาหารจานนี้ให้หมด แล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายให้เธอด้วย กูจะให้คนของกูเฝ้าไว้ ไอ้เบิ้มไอ้อ๋อย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูว่าแค่นี้พวกมึงคงสำนึกยังไม่พอ ถ้างั้นเอาแบบนี้ กูจะให้มึงกินไปด้วยแล้วก็ท่องประโยคนี้ไปด้วย ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง พวกมึงท่องได้ไหม
ได้ครับ
ได้ได้ได้ครับ
กินดิ
ข้าวทุกจาน
จาน
อา
อาหารทุก
หารทุกอย่าง
อยาก
อยากกิน
ดัง
กว้างเป็นของมีค่า
ๆเมื่อมาพูดด้วย
โอ้โห
ไป
อยาก ลำบากนักหนา สงสารชาวนา
อืมมาของพี่อะ
นิ่งไปเอาข้าวมาจากไหนวะ
เฮียตีเขาทำแจกอะพี่
เขาจ่ายฟรีเหรอวะ
ใช่ เฮียตีอะเขาเป็นคนใจบุญสุนทานเขาแจกทุกอาทิตย์นั่นแหละ
นี่เขาใจดีขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่พี่ คนแถวเนี้ยเขารู้กันหมดแล้วแหละเนี่ยเคยได้ยินมานะเฮียตีอะเขาเคยช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้คนไข้อนาถาเป็นหมื่นเลยนะพี่
แจกฟรีไหมคะ ค่ะข้าวอบฟรีค่ะ
น้อง หิวใช่ไหม ข้าวกล่องแจกฟรี รับไปสิ เฮียไม่คิดเงินหรอก
น้ำค่ะพี่
ขอบคุณครับ
มีอะไรหรือเปล่า กล่องเดียวไม่อิ่มใช่ไหม หยิบเพิ่มได้นะ คิตตี้เอาข้าวให้พี่เขาหน่อย
ค่ะ พี่ค่ะพี่
พอแล้วครับแค่นี้ก็พอแล้วครับ แต่ ที่จริงแล้วคือผม
มีเรื่องให้เฮียช่วยใช่ไหมล่ะ งั้นก็พูดมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะ ใจเย็นๆก่อนน้อง พูดมาได้เลย
ที่จริงแล้ว ผมเห็นข้าวกล่องแล้ว อดสงสารลูกไม่ได้ครับ ตั้งแต่แม่แกเสียไป เราก็เหลือกันแค่ พ่อลูกสองคน ผมเป็นพ่อที่ไม่เอาไหน แม้แต่เงินซื้อนมให้ลูกผมก็ยังไม่มี ตอนนี้ลูกก็ป่วย เงินค่ารักษาผมก็ไม่มีปัญญาครับ
แล้วปู่ย่าตายายของลูกล่ะ
เสียหมดแล้วครับ จะเหลือ ก็มีแต่แม่ยายที่ป่วยเป็นมะเร็งจะตายวันตายพรุ่งก็ยังไม่รู้เลยครับ ผมนี่มัน
น้องใจเย็นก่อนใจใจเย็นก่อน เรื่องนี้เฮียพอช่วยได้ แล้วค่ารักษาพยาบาลของลูกเท่าไหร่ล่ะ
ผมไม่รบกวนเฮียดีกว่าครับแค่นี้ก็มากเกินพอแล้วครับ
คิตตี้
คะ
ตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่
อ๋อ สองพันค่ะเฮีย
เอาให้พี่เขา
นี่ค่ะพี่
น้องรับไปเถอะ เอาเงินนี้พาลูกไปหาหมอนะ ถ้าไม่พอยังไงก็กลับมาหาเฮียได้ร้านเฮียอยู่ข้างๆตลาดนี่เอง ถ้าหาไม่เจอถามคนในตลาดก็ได้ทุกคนรู้จักเฮียหมด
ขอบคุณมากนะครับเฮียบุญคุณนี้ผมจะไม่มีวันลืมครับขอบคุณครับ
คิดมากนะ ยังไงชีวิตลูกก็สำคัญกว่า ขอให้ลูกแข็งแรงไวๆนะ
งั้นผมลาแล้วครับเฮีย ขอบคุณครับ
ข้าวแจกฟรีครับ
เฮ้ย โอ้โหไอ้ขี้เมามึงออกไปเลยนะของเก่าก็ยังไม่จ่ายจะมาเซ็นของใหม่อีกแล้วไปมึงออกไปเลย
กูไปก็ได้ ไม่ง้อมึงหรอกไอ้เฮียขี้งก
เฮ้ย นั่นพี่ที่ลูกป่วยนี่ ทำไมเขาเมาแบบนั้นน่ะ เออ มีอะไรกันเหรอคะเฮีย พี่ผู้ชายคนเมื่อกี้เขาเป็นอะไรอะคะ
จะอะไรไส้ยาไอ้ผีพนังนั่นน่ะ วังวังไม่ทำงานเอาแต่กินเหล้าเล่นการพนัง เฮ้ยแย่แม่ชิบหายอ่ะ
เฮียว่าอะไรนะผีพนันเหรอ
ก็ใช่นะสิคงแถวเนี้ยเขารู้กันหมดแล้ว
แล้วเขามีครอบครัวหรือว่าลูกเมียบ้างไหมอะคะ
ไอ้ชา จะเอาที่ไหนไปมีคงอย่างนั้นใครจะถับไปทำผัว โอ้ แช่แม่เช่าโท
ขอบคุณเฮียมากนะครับงั้นผมรีบไปดูลูกก่อนนะครับ
รีบไปเถอะอ้อเดี๋ยวก่อน ถ้าลูกสาวนายหายเมื่อไหร่อ่ะ ก็พามาทานข้าวที่ร้านเฮียนะ
เฮีย ผู้ชายคนเมื่อกี้เขามาทำไมอีกล่ะ
อ๋อ พอดีว่าลูกเขาต้องนอนโรงพยาบาลต่อเฮียก็เลยช่วยค่าห้องเขาไป
โอ้ยฉันรู้นะว่าเฮียเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนน่ะ แต่ว่า ผู้ชายคนนี้ฉันว่าเฮียควรจะระวังไปดีกว่าฉันว่าเขาไม่ได้เดือดร้อนจริงๆหรอกแค่แต่งเรื่องมาหลอกเพื่อขอเงินเฮียมากกว่า
ทำไมคิตตี้พูดแบบนั้นล่ะ มีอะไรที่เฮียไม่รู้หรือเปล่า
ก็เมื่ออาทิตย์ก่อนนะสิฉันไปเจอผู้ชายคนนี้เขาเมาแอะอยู่ที่ตลาดอ่ะคนแถวนั้นนะเขาบอกว่าเขาติดเหล้าติดพนันแถมไม่มีลูกเมียด้วยนะ ฉันนี่ยังแค้นไม่หายเลยคนอุตส่าห์หวังดีแต่กลับมาหลอกกันซะงั้น
เฮียว่าคงไม่ใช่หรอก เขาน่าจะเมาเพราะความเครียดมากกว่า
เฮ้ยฉันว่าเฮียซื่อเกินไปฉันไม่ได้อยากขัดเฮียหรอกนะแต่ที่ฉันเตือนเนี่ยเพราะว่าฉันหวังดี คนที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์เนี่ยฉันว่าน่ากลัวออก
แกก็มองโลกในแง่ร้ายเกินไป ถ้าทุกคนคิดเหมือนแก โลกนี้คงเต็มไปด้วยคนเห็นแก่ตัว
อุ๊ยแต่เราก็ควรที่จะระวังตัวไว้ก่อนไหมเฮีย เฮียจะไปรู้ได้ยังไงอะว่าคนที่เขาเข้ามาหาเขาจะเดือดร้อนจริงๆในเมื่อเฮียยังไม่เคยไปดูชีวิตประจำวันเขาเลยนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ผมรบกวนสอบถามชื่อคนไข้หน่อยครับ พอดีผมเพิ่งมาจากต่างจังหวัดจะเข้าไปเยี่ยมคนไข้ครับ คนไข้ชื่อเด็กหญิงชนาการครับอายุห้าขวบ อะไรนะครับ ไม่มีเหรอครับ ครับขอบคุณครับ
เฮียโทรหาใครอะ
ก็โทรหาโรงพยาบาลที่ผู้ชายคนนั้นพาลูกสาวไปรักษาตัวไง
แล้วเขาว่าไงบ้าง
เขาบอกไม่มีชื่อคนไข้นี่
นั่นไงเห็นไหมล่ะผิดจากที่ฉันพูดที่ไหนเล่า
สวัสดีครับเชิญนั่งก่อนเลยครับ อ้าว นี่นายจะมาทำไม
เฮีย เฮียต้องช่วยลูกผมได้นะครับหมอบอกว่าถ้าผมไม่มีเงินไปจ่ายเขาเขาจะไม่รักษาลูกผมต่อหรอกครับนะครับเฮีย
นายแน่ใจนะ ว่าลูกนายอยู่โรงพยาบาลจริงๆ
แน่ใจสิครับเฮียผมจะเอาชีวิตลูกผมมาล้อเล่นได้ยังไงถ้าเฮียไม่เชื่อไปโรงพยาบาลกับผมก็ได้นะครับไป
เฮียไปมาแล้ว ไอ้โรงพยาบาล ที จี Memorial ใช่ไหม แต่แปลกนะ ไม่มีคนไข้ชื่อเด็กหญิงชนาการ
ไม่ใช่นะครับเฮียเฮียเข้าใจผิดแล้วโรงพยาบาล จี ที Memorial ต่างหากไม่ใช่ ที จี
เลิกแสดงละครได้แล้ว รอบนี้จะเอาเงินไปทำอะไรล่ะ ไปลงกับขวด ลงบ่อน หรือทั้งสองอย่าง
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับเฮียเรื่องนี้ผมอธิบายได้เฮียต้องช่วยลูกผมก่อนนะครับไม่งั้นลูกผมแย่แน่เลยเฮียนะครับ
เลิกตอแหลได้แล้ว แล้วก็รีบออกจากร้านกูไปเลยไปเลยนะไปไว้ไปไงไปเลย แล้วไม่ต้องกลับมาอีกนะ
ค่าแจกฟรีไหมคะ ค่าแจกฟรีนะคะ เฮ้ย ทำไมทำแบบนี้เนี่ย
พวกมึงตาสว่างสักที จะให้คนพวกเนี้ยหลอกลวงพวกมึงไปถึงไหนไอ้พวกเนี้ย มันก็แค่แกล้งทำดีสร้างภาพให้พวกมึงดูเท่านั้นเองแหละ
หยุดพูดเพ้อเจ้อได้ละ งอแงไปก็ไม่มีใครช่วยหรอกคนอย่างนายใครๆเขาก็รู้กันลิ้นสองแฉกคบไม่ได้
หุบปากไปเลยไอ้ตีมึง รับปากซะดิบดีว่าจะช่วยอย่างงู้นช่วยอย่างงี้พอเอาเข้าจริงก็มีแต่เรื่องแหกตาราคาคุยทุยไอ้พวกมือถือสากปากถือศีลไอ้คนหลอกลวง
ไอ้เนรคุณเฮียเขาหมดเงินกับแกไปไม่รู้เท่าไหร่แกยังจะกล้ามาพูดแบบนี้อีกเหรอ สักวันแกต้องชดใช้
ตอแหลตอแหลตอแหล
เลิกประจานตัวเองสักทีเถอะ ทำแบบนี้ไปก็ไม่ช่วยนายมีเงินไปกินเหล้าเข้าบ่อนหรอก
กูจะไม่หยุด
มึงจะทำไมฮะมึงจะทำไม
ไม่ทำไมหรอก พูดไป ก็ไม่ทำให้บัวใต้ตมอย่างนายมีจิตสำนึกขึ้นมาได้หรอก คิดแล้วก็น่าเสียดาย ไม่น่าเกิดมาเป็นคนเลยเอาดีไม่ได้สักอย่างวันๆเอาแต่กินเหล้าเข้าบ่อนพอเงินหมดตัว ก็แต่งเรื่องตอแหลแบมือขอคนอื่นแต่พอคนอื่นไม่ช่วย ก็ทำเป็นขี้แพ้ชวนตีใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นคนอย่างนายมันกาฝากสังคมจริงๆ
มึงว่าใครมึงแน่จริงพูดอีกทีดิ
ใครมันกล้าทำน้องกูวะ
เอ้าเสี่ยว ลมอะไรพัดมาที่นี่เนี่ย มีธุระอะไรกับผมหรือเปล่า
เรื่องเมินนะติ ไอคนที่เฮียมีธุระด้วยเนี่ย คือไอเวรนี่แหละฮะ ไหนล่ะ เงินกูที่มึงรับปากไว้อะ นี่มันเลยกำหนดมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
ผมขอเวลาอีกหน่อยนะครับเสี่ยผมสัญญาว่าผมจะหามาคืนให้ทุกบาททุกสตางค์นะครับเสี่ย
ทุย มึงคิดว่ากูจะเชื่อมึงเหรอ คราวที่แล้วมึงก็พูดแบบนี้ แล้วมึงก็หายหัวไปเลย ลำบากกูต้องให้คนตามสืบมึงอีก คราวนี้มึงอย่าคิดว่ามึงจะรอด
เฮียตีครับเฮียตีได้โปรดช่วยผมด้วยนะครับเฮียตีนะครับเฮีย
ไอ้เวร เมื่อกี้มันยังจะต่อยเฮียตีเขาอยู่เลย ทีนี้ทำเป็นไปขอเฮียตีเขาช่วย กูไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่ามึง ไอ้สถุนไอ้เนรคุณ
เสี่ยโอ๊ต ไอคนนี้ไปทำอะไรให้เสี่ยไม่พอใจเลยครับ
ก็ไอ้เวรเนี่ย มันเป็นผีพนัน มันติดหนี้เฮียอยู่ นี่อย่าบอกนะ ว่าตีจะช่วยมัน แต่ก็ได้นะ แค่ตีบอกมาคำเดียว เฮียจะยกหนี้ให้มัน
ขอบคุณมากนะครับเฮียตี ขอบคุณจริงๆครับบุญคุณครั้งนี้ผมจะไม่มีวันลืมครับเฮีย
โทษทีว่ะ โอกาสมีไว้ให้กับคนที่คู่ควร ส่วนของนาย มันหมดไปแล้ว ตามสบายเลยนะเสี่ยโอ๊ต เรื่องนี้ผมไม่ยุ่ง
ก็ดี คนชั่วๆอย่างมึง กูไม่อยากได้เงินคืนแล้ว แต่กูขอเป็นอย่างอื่นแทนแล้วกัน
ไม่นะครับเสี่ยเสี่ยทำผมเลยนะครับเฮียตีเฮียตีช่วยผมด้วยนะครับเฮียตี
เอิร์ธ เอาตัวมันไป ตี งั้นเดี๋ยวเฮียขอตัวนะ ว่างๆแวะไปดื่มน้ำชาที่บ้านแล้วกัน
ได้ไว้เจอกัน
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยจบเรื่องสักทีนะเฮีย ฉันเพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่ากรรมติดจรวดอ่ะมันจะเป็นแบบเนี้ยนี่ดีนะที่เฮียไม่ใจอ่อนไปก่อนอ่ะไม่อย่างนั้นอ่ะมันตามราวีเราไม่เลิกแน่
คนเราเนาะ ทำอะไรไว้ก็ได้รับอย่างนั้นแหละ ทำดีก็ต้องได้ดี ทำชั่วก็ต้องได้รับกรรม ไอ้ที่พูดว่าทำชั่วได้ดีมีถมไปอ่ะ ไม่มีอยู่จริงหรอก อยู่ที่ว่าช้าหรือเร็วเท่านั้นเองแหละ เพราะงี้ พี่ถึงได้พยายามทำความดีให้มากที่สุดไง เพราะมีแต่ความดีนี่แหละ ที่จะคุ้มครองให้เราปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้าย
สาธุ เดี๋ยวแจกข้าวเสร็จเนี่ยเชิญนิมนต์หลวงพี่ตีไปเทศต่อเลยนะเจ้าคะ
เดี๋ยวว่าเหอะ รีบไปแจกข้าวเลยเดี๋ยวข้าวก็เสียหมดหรอก
พี่บ้าเจ็บ
ไป